เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 156 หลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและเพิ่มหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของพรรคเพื่อไทย พี่น้องประชาชนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านคะ หลายครั้งที่เราพูดถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตย เราจะได้ยินคำว่า ประชาธิปไตยกินได้ โดยเฉพาะจากการหาเสียงของพรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อพูดถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามว่า แล้วรัฐธรรมนูญ กินได้ไหม เป็นคำถามที่ฟังดูง่ายแต่ตอบยากค่ะ บางคนอาจบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของนักกฎหมาย เป็นเรื่องของนักการเมือง เป็นเรื่องของการปกครอง จะเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน จะเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเราอย่างไร แต่วันนี้ดิฉันขอยืนยันต่อสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะ และต่อหน้าพี่น้องประชาชน ว่ารัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องที่สุดกับปากท้องและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน เพราะ รัฐธรรมนูญคือบลูปรินท์ คือพิมพ์เขียวที่กำหนดอนาคตเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ที่สำคัญค่ะ กำหนดชีวิตความเป็นอยู่ สิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียม และโอกาสของพวกเราทุกคน ท่านประธานคะ ดิฉันจะโยงให้เห็นภาพใหญ่ว่า ความเข้มแข็งและเสถียรภาพของรัฐบาล คือสะพานที่เชื่อมกติกาของประเทศ ซึ่งก็คือรัฐธรรมนูญ กับเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนไว้ด้วยกัน ด้วยกลไกที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา เมื่อกติกาดี เราก็ได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพจากการเลือกตั้ง เมื่อรัฐบาลมีเสถียรภาพ รัฐบาลก็สามารถวางนโยบาย เศรษฐกิจและสังคมระยะยาวได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อนโยบายต่อเนื่อง ความเชื่อมั่นก็เกิดขึ้น ทั้งต่อนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศ การจ้างงาน การสร้างธุรกิจใหม่ๆ เศรษฐกิจก็เติบโต พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปาก กินดี อยู่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เรามาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องบังเอิญหรือมันคือผลลัพธ์ของกติกาที่ดี เมื่อเราเชื่อว่าตัวเลขไม่เคยโกหก เศรษฐกิจไทยโตแค่ไหน เปรียบเทียบ GDP growth เฉลี่ย ของรัฐบาลจากการเลือกตั้ง ใน 3 ยุครัฐธรรมนูญ ดิฉันจะพาไปค่ะ เรามาดูตัวเลขเชิงประจักษ์ดังนี้นะคะ ยุครัฐธรรมนูญปี 40 หลังการเลือกตั้งปี 44 เราได้รัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดทำให้ GDP ทะยานขึ้นเป็นลำดับตั้งแต่ปี 44 45 46 จนมาลดลงเล็กน้อยจากผลกระทบภัยพิบัติสึนามิในปี 47 และปี 48 เศรษฐกิจโตเฉลี่ย 5.56% ต่อปี นี่คือยุคทองค่ะ ที่พี่น้องรากหญ้าได้ลืมตาอ้าปาก มีศักดิ์ศรีในการได้รับการบริการทั้งการศึกษาและสาธารณสุขจากภาครัฐ แต่พอมายุครัฐธรรมนูญ 50 เรากลับได้รัฐบาลผสมที่อ่อนแอ เปลี่ยนรัฐบาลบ่อย มีความขัดแย้งทางการเมืองสูง เศรษฐกิจผันผวน โตเฉลี่ยเพียง 3.48% ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้าน เศรษฐกิจเติบโตแซงเรา ในขณะที่เราอยู่ท่ามกลางวิกฤตการเมืองที่ทุกคนทราบดี ล่าสุด ยุครัฐธรรมนูญปี 60 เป็นอย่างไรล่ะคะ รัฐบาลผสมเปราะบาง ต้องรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคม แม้กระทั่งเรื่องโพสต์โควิด 19 ภาคการท่องเที่ยวหยุดชะงัก สงครามการค้าของโลก รวมทั้งที่สำคัญ บทบาทการใช้อำนาจขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของรัฐบาล เศรษฐกิจโตเฉลี่ยติดลบ 0.43% ถึงแม้รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะบริหารจนขึ้นมาเป็นบวกตั้งแต่ปีแรกก็ตาม ท่านประธานคะ ตัวเลขเหล่านี้ มันไม่ได้บังเอิญ มันบอกเราอย่างชัดเจนนะคะว่าเสถียรภาพของรัฐบาลคือหัวใจของเศรษฐกิจปากท้อง และรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องออกแบบให้ภาคการเมือง ให้ตัวแทนภาคประชาชนมีความเข้มแข็ง แล้วทำไมผลลัพธ์ต่างกันขนาดนี้ ทำไมรัฐธรรมนูญเมื่อแก้ไขปรับปรุง มาแล้วกลับไม่ส่งผลดี เราต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอค่ะ หรือต้นเหตุของปัญหา คือใครอะคะ คนเขียนกติกา รัฐธรรมนูญปี 40 ผู้ร่างส่วนใหญ่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน อำนาจจึงมาจากประชาชน เจตนารมณ์เพื่อสร้างรัฐบาลที่แข็งแรง พรรคการเมืองที่เข้มแข็ง มารับใช้ประชาชน เราจึงได้ยินคำว่าพรรคการเมืองต้องเป็นสถาบันการเมืองบ่อยมากในช่วงเวลานั้น แต่พอถึงรัฐธรรมนูญปี 50 และปี 60 ผู้ร่างมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร ที่มาไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน จึงต้องทำประชามติไงคะเพื่อสร้างความชอบธรรม การทำประชามติในปี 2550 กับ 2560 อยู่ในบริบทที่มีการใช้อำนาจรัฐ นำสู่ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐ ไม่สอดคล้องกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จึงต้องตั้งคำถามค่ะว่า เป็นความชอบธรรมที่ปลายทางใช่หรือไม่ ต่างกับจากรัฐธรรมนูญปี 40 ที่ทำให้ประชาชนเลือกผู้ร่างตั้งแต่ต้นทาง ท่านประธานคะ นี่คือปรัชญาที่เปลี่ยนไป จากอำนาจของประชาชนกลายเป็นอำนาจของผู้มีอำนาจ ท่านประธานที่เคารพสมาชิกรัฐสภาทุกท่านและพี่น้องประชาชนค่ะ ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน รัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันคือบลูปรินท์ของคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน ที่สถาปนิกออกแบบโครงสร้างบ้านของเรา กำหนดว่า บ้านหลังนี้จะแข็งแรงพอรับพายุเศรษฐกิจ และแก้ปัญหาสังคมได้หรือไม่ ที่สำคัญเกี่ยวโดยตรงกับเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนและอนาคตประเทศไทยของลูกหลานของพวกเราทุกคน ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ควรจะได้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตั้งแต่กระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญ ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง แต่ดิฉันอภิปรายวันนี้ก็คงได้สะท้อนตัวเลขบางตัวเลขที่ ไปถึงกับพี่น้องประชาชนนะคะ เมื่อพิจารณาจาก3ร่างแล้วจะเห็นได้ว่า ทุกร่างตอนนี้ก็คือพยายามจะเลี่ยงให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ให้เรียกโดยตรงไม่ว่าจะเป็นสสรหรือคณะกรรมาธิการยกร่างก็ตามเพราะเกรงว่าจะขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อพิจารณาความยึดโยงกับประชาชนแล้ว ดิฉันยังเห็นว่าร่างของพรรคเพื่อไทยมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด เนื่องจากสสรที่มา มีทั้งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยอ้อม และจากองค์กรหน่วยงานต่างๆซึ่ง ทั้งหมดนี้คือหัวใจที่จะยึดโยงรัฐธรรมนูญ กับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน